ดูดวงชาวราศีเมถุน นางในตะเกียงให้รวย ตกใจเงินโอนมาเป็นแสน เงินมาจากไหนไม่รู้ โอนเข้าบัญชี จะนะครับเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น ต้องการใช้เงินพอดีปี 2567 เงินโอนมาเป็นแสน นางโอนเงินมาให้หรือยังไง คงเป็นไปไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละภพ หรือว่าใครบางคนโอนมาให้กับท่าน โชคชะตาตกตำแหน่งได้รับเงินลาภลอยนั่นเอง ชาวราศีเมถุนจะมีเงินลาภลอย ดวงชะตาของท่านต้องการใช้เงิน ใช้เงินใช้ทองนะครับให้ประหยัดมัธยัสถ์กอดงานให้แน่นในช่วงชะตาในช่วงนี้ เงินทองจะไหลมาเทมาแต่ต้องตัดสินใจให้รอบคอบ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในหัวมีแต่เมฆหมอก เพราะฉะนั้นเราแวดระวัง ความคิดความอ่านอาจจะพลาดพลั้ง ครับอย่าเพิ่งเอาความสบายครับบางอย่างไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ ครับถ้าจำเป็นก็ต้องซื้อไว้ ครับม้าพยองเกิดขึ้นในดวงชะตา ปู่ฤาษีส่องแสงสว่างนำทางให้ จะมีการสู้แข่งแย่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตก็ต้องสู้นะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องทะเลาะวิวาทนะ แปลว่าการใช้ชีวิตก็ต้องสู้นะครับมีดดาบปักตรงกลางใจ เจ็บปวดร้องไห้กระวนกระวายนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ผ้าคลุมปิดเอาไว้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขกับปัญหาต่างๆ เริ่มต้นริเริ่มประดิษฐ์ประดอยท่านจะมีเกณฑ์เริ่มต้นงานใหม่มีงานใหม่เข้านางในตะเกียงให้รวย ตกใจเงินโอนเข้ามาไม่หยุดเลยทีนี้แหละเป็นเรื่องแน่เพราะโชคชะตามีเกณฑ์ได้ลาภลอย จะมีเกณฑ์พัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันครับมนต์เสน่ห์เข้ามาเพราะฉะนั้นความสวยความงามท่านก็ต้องดูหล่อดูรวยดูเฮงดูปังดูสวยดูไฮโซดูดี ถึงจะมีเงินเข้า นะครับผมเพราะฉะนั้นการแต่งตัวไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับผมการมองการไกลถึงอนาคต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้พบได้เจอกับใครบางคนใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแปลว่าโชคชะตาของท่านจะต้องยืนหยัด จะต้องต่อสู้ต้องอดทนอยู่กับตัวท่านให้ได้แล้วท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ ครับผมถูกรางวัลแจ็คพอตก็ได้นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาหนึ่งเหรียญใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตาก็แปลว่าเหรียญใหญ่ๆ จะมีโชคลาภเงินทองจะได้เกิดความเร่าร้อนร้อนแรง ครับเร่าร้อนร้อนแรงด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคน ได้สร้างบารมีได้สร้างเรื่องราวต่างๆได้ประดิษฐ์ประดอยได้ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ได้แก้ไขได้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ท่านอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ระวัง นะครับผมสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่อันควรอย่าไปข้องเกี่ยวข้องแวะ ครับผมเงินทองจะเข้ามาท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแก้ไขในวงล้อแห่งวัฏจักรในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับปีนี้เหลือกินเหลือใช้นะครับไม่อดอยาก นะครับผมไม่อดอยากจะมีข้าวกินมีข้าวใช้มีเงินใช้ได้ตลอดเวลา ครับผมเรียกออกกินข้าวนอกบ้านได้ทุกวัน ครับผมเมื่อถึงคราวบุญกุศลวาสนาท่านควรจะต้องเร่งรีบหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลวาสนาครับทำบุญ ครับสังฆทานวิหารทานนะครับผมธรรมทาน แล้วก็นะครับปัจจัยทำทาน นะครับผมหรือตั้งจิตตั้งใจมั่นเป็นกรรมฐานนะครับฝึกจิตของเราให้ดีที่สุด ท่านจะตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เทพเทวดาฟ้าดินจะอำนวยชัยอำนวยพรให้แก่ท่าน ครับในกลางปีท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไปงานวิวาข่าวมงคล นะครับผมไปงานต่างๆงานแต่งเพื่อนนะครับผมไปงานนะครับร่วมฉลองนะครับยินดีปรีดาทุกงานถือว่าดีหมด นะครับผมจะมีข่าวดีจะมีการสนับสนุนและมี connection ที่ดี นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องติดต่อการงานการค้าเจรจาต่อรองพูดคุยให้รอบคอบ นะครับผมโชคชะตาควรที่จะต้องทำตัวรื่นเริงสังสรรค์ไว้ นะครับผมอย่าไปคิดว่าช่วงนี้มันเงียบ ช่วงนี้มีปัญหาช่วงนี้ตกต่ำท่านจงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะไม่ทำตัวให้เราดวงตกเด็ดขาด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาแสงสว่างมนจันทราบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ข่าวดีประเดประดังเข้ามาไม่หยุดเลย ครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าคอยอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคอยพูดกลั่นแกล้งในโชคชะตาแต่ทำอะไรไม่ได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้ท่านควรที่จะต้องรับผลประโยชน์ตรงนี้ไป ท่านจะได้สิ่งที่ใช่ท่านจะได้สิ่งที่ทำท่านจะได้มีเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะได้เจอเรื่องราวต่างๆที่สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้เจรจาได้ต่อรอง ได้พูดคุยกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมยินดีปรีดาแสงสว่างมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน The World นะครับจะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดวงเปิด ตกใจเงินโอนเข้ามาเป็นแสนมีความสุขเหลือเกินลูกค้าโอนมานั่นเอง นะผมหรือนะผมเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาได้เงินโอนเข้ามานะผมท่านจะมีความรื่นเริงสังสรรค์นะผมจะตกตำแหน่งที่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังนะครับระแวดระวังในปีนี้ นะผมระวังการคำพูดคำจาเจรจาต่อรอง นะผมท่านจะได้มีโชคลาภเงินทองอัศวินนำเหรียญมาให้เพราะฉะนั้นพูดจาเพราะๆพูดจาหวานๆนะครับไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่กับใครก็ตามยกมือไหว้ก่อนสวยๆ นะผมใครจะคิดยังไงก็ช่างเราเป็นคนมี เมตตาแล้วก็นอบน้อม นะครับต่อรับผู้หลักผู้ใหญ่ นะผมจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะผมมากหน้าหลายตาหลายหลากหลายอาชีพ นะครับท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็ปล่อยปละละเลยบ้างนะครับทำเป็นมองไม่เห็นบ้างทำชีวิตให้มันชิลๆสบายๆสุขสมสมหวังดังใจหมายบ้างนะครับไปรื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขนะครับในชะตาชีวิตบ้าง นะครับผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนับร่ำรวยแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ